โอมชานติ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรานั้นจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้
In the essence,
ในสาระบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
help
จงช่วยทุกคน
make
ให้เพียรพยายามทำบทเรียนมันมานบาปให้มั่นคง
constantly.
ให้ทำตามพ่อผู้เดียวตลอดเวลา
This is
นี่คืออะไรที่หมายถึงการร่วมมืออยู่กับพ่อ ซ้ำบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ช่วยทำให้ทุกๆคนทำบทเรียนมันมานบาปอย่างหนักแน่น
Constantly.
ให้ทำตามพ่อผู้เดียวตลอดเวลา
This is
นี่หมายถึงการร่วมมืออยู่กับพ่อ คำถามจากเมอรีในวันนี้ก็คือ
easy and
อะไรคือความพยายามที่ง่ายดายและก็สูงส่งที่ลูกๆจำเป็นจะต้องทำขึ้นมาเพื่อที่จะมาเป็นมนุษย์ที่สูงส่งที่สุด อะไรคือความพยายามที่สูงส่งและจำง่ายดายที่สุดที่ลูกจำเป็นจะต้องสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาเป็นมนุษย์ที่สูงส่งที่สุด คำตอบ โอ้ลูกๆเอ๋ย
who are going
ผู้ที่กำลังจะมาเป็นผู้ที่สูงส่งที่สุด
constantly
ให้ทำตามสีหมัดอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ
remember the
จดจำพ่อผู้เดียวอย่าได้แทรกแซงเข้าไปในสิ่งอื่นใด รับประทานดื่มแล้วทำทุกสิ่ง แต่ให้จดจำพ่ออย่างต่อเนื่องแล้วลูกนั้นก็จะกลับมาเป็นผู้ที่สูงส่งที่สุด
only those who
ผู้ที่มีลางของดาวพฤหัสอยู่เหนือพวกเขาเท่านั้น สามารถที่จะมาเป็นคนที่สูงส่งที่สุดได้
never
พวกเขาไม่เคยไม่เชื่อฟังสีหมัด หรือแสดงการกระทำที่ผิดๆใดๆ ดังนั้นเมอดีในวันนี้บาบานั้นกำลังดลใจเราให้มาเป็นคนที่สูงส่งที่สุด ดังนั้นเราจะมาเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร โดยการทำตามสีหมัด โดยการจดจำพ่อผู้เดียว
essence
สาระของคุณธรรมสำหรับเมอรีในวันนี้ จุดแรกก็คืออย่าได้แสดงหรือทำงานใดๆที่ทำความวุ่นวาย
don't
อย่าได้แสดงหรือทำงานใดๆที่เป็นบาป
the flames
ที่ประนามพ่อ
save yourself.
จงช่วยตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากการอยู่อย่างไม่เชื่อฟังแล้วจงมาเป็นผู้ที่สูงส่งที่สุดทั้งหมด
Second,
จุดที่สอง
be
อย่าได้กลัวพายุของมายา
in order
เพื่อที่จะมาเป็นบริสุทธิ์ จงเพียรพยายามที่จะอยู่ในการจดจำ
this blessing
พรของบาบาสำหรับวันนี้ก็คือ
you be
ขอให้ลูกนั้นเป็นแสงและพลังนะคะเป็นบ้านแห่งแสงพลังผู้ที่ล้อมการขยายความทั้งหมดเข้าไปสู่สาระของมัน แล้วทำ state ของลูกนั้นให้สูงส่ง ขอให้ลูกนั้นเป็นบ้านแห่งแสงและก็พลัง
In
ผู้ที่หลอม
expansion.
การขยายความทั้งหลายเข้าไปสู่สาระของมัน แล้วทำ state ของลูกนั้นให้สูงส่งได้
In order to become,
เพื่อที่จะมาเป็นแสงเป็นบ้านแห่งแสงและพลังเหมือนกับพ่อ
when you see or hear,
เมื่อลูกเห็นหรือได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ใดๆให้เข้าใจมันสาระ
understand and then
แล้ว
merge
ฝึกฝนที่จะหลอมมันไว้
stop
หรือเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ในวินาที อย่าได้เข้าไปสู่การขยายความของอะไรหรือทำไม
because energy
เพราะพลังงานและเวลาจะถูกทำให้สูญเปล่าไปโดยการเข้าไปสู่ชนิดของการขยายความต่างๆดังนั้นให้หลอมการขยายความต่างๆ
many
และก็ฝึกมั่นคงอยู่ในสภาพของการอยู่ในสาระ
by going
โดยการทำเช่นนี้ลูกก็จะสามารถทำให้ดวงญาณอื่นๆมากมาย
experience.
มีประสบการณ์กับสาระของความรู้ทั้งหมดได้ในวินาที
Also,
คติพจน์ของบาบาสำหรับเราในวันนี้ก็คือทำทัศนคติของลูกให้เต็มไปด้วยพลัง แล้วงานรับใช้ก็จะเพิ่มขึ้นได้โดยอัตโนมัติ
make
ซ้ำทำทัศนคติของลูกให้เต็มไปด้วยพลัง แล้วงานรับใช้ก็จะเพิ่มขึ้นได้โดยอัตโนมัติ อัจฉา โอมชานติ